สิ่งที่ว่าจับต้องไม่ได้มองไม่เห็น ที่จริงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องเทพ แต่ก็แบ่งออกมาที่อากงแบ่งออกมาเป็นสามส่วนสามประเภทก่อน ก็คือ จำพวกเทพเทวดา ใช้ความหมายคำว่าประทับทรง ครูหมอพ่อแม่ตายาย ใช้ความหมายคำว่าเข้าทรง ไม่ใช่ประทับนะ ประทับนี่เขาใช้กับเทพเบื้องสูง
南无观世音
สิ่งที่ไม่ดี เขาใช้คำว่าเข้าสู่เข้าสิง แต่อากงคิดดูแล้วทั้งสามเรื่อง สามประเด็น ถือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นตัว จับต้องไม่ได้ มาสิงสู่นะ ประทับร่างเข้าทรง อยู่ในร่างกายของมนุษย์ แต่ในคืนนี้อากงจะมาขอเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องเทพ คือจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเทพ เรื่องเทวดาอย่างเดียว เทพก็คือมนุษย์คนหนึ่ง มนุษย์ผู้ที่สร้างคุณงามความดีนะ ครั้งเป็นมนุษย์ ตายไปแล้วดับร่างดับขันธ์ ไม่กลับมาเกิดนะ ไปเป็นเทพเทวดา อาจจะใช้คำว่าเทวภูมิ จั๊นอินทร์ จั๊นพรหม จั๊นเทพก็นะ จั๊นเทพ จั๊นพรหม บังเอิญจำเป็นต้องทำหน้าที่ให้สวรรค์เรื่องนี้อีกครั้ง เลยใช้คำว่ารับโองการจากสวรรค์ลงมาโปรดสัตว์ ใช้คำว่ารับโองการจากสวรรค์ลงมาโปรดสัตว์ ที่นั้นเมื่อมาถึงก็เหมือนที่อากงพูดนะ อีไปเอาช้างม้าวัวควายหมูเห็ดเป็ดไก่นะ สิงสาราสัตว์ ไอ้พวกเดรัจฉานนั่น เพราะมันติดขัดอยู่ที่สำเนียงเสียงภาษาแขนขากิริยาท่าทางทั้งหลายหลายเรื่อง ในการพูดภาษาไม่สามารถที่จะโปรดสัตว์ได้ ไม่สามารถที่จะโปรดมนุษย์ได้ ก็เลยจำเป็นต้องอาศัยร่างกายของมนุษย์ เลือกมนุษย์ประเภทเหมือนตามที่อากงพูด เลยต้องตอบว่าถามว่าเทพคือใคร ตอบว่าเทพก็คือมนุษย์คนหนึ่ง เรื่องนี้มันต้องรับรู้ตั้งแต่ว่าเทพคือใคร มาจากไหน สาเหตุอะไรต้องเอาร่างกายของมนุษย์ ก็รู้ไปแล้ว แต่เดี๋ยวบอกไปแล้วนะ ว่าถ้าเอาร่างกายของพวกเดรัจฉานเนี่ย ภาษาก็คุยกันไม่รู้เรื่อง เดินก็ไม่เหมือนกัน